นี่นะคะ พามาเบิ่งต้นกล้วยแปลกเนาะค่ะเนาะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อค่ะเพชร พารวยค่ะ พาไปเบิ่งกันเลยเนาะค่ะ ว่าสิได้เลขตัวใดค่ะ
ฮะ
ได้บ่งวดที่แล้วได้บ่ยัง
โอ้ยหมดที่แล้วก็ใหญ่
ยายยังไง
ตาบ่แจ้งนี่นางนี่ที่เขามาเห็นตัวเลขนั้น
โอ้ตา
เออ
เห็นตัวเลขด้วยเนาะ
เห็นตัวเลขว่า
เห็นต้องงวดแล้วบ่คะเอ้ยเห็นจะบ่ต้องงวดนะ
ต้อง
จ้างวดนี้
วันนี้ยังมาเมืองอยู่กำลังมา
ทำมาเบิ่งให้น้อย
มาหมดนี้บ่ทันหมดบางหนึงเพิ่นมาเห็นเพิ่นมาเบิ่ง
มาเบิ่งใกล้ๆด้วยจ้ามาเบิ่งใกล้ๆด้วยจ้า
อ่างวดเมื่อกี้เขาเห็นนี่เนาะเจ็ดแปดเนี่ย
ไปใช้จ๋า
อ้าวผู้ใจมัน
เจ็ดแปดชัดดีนะ
นี่นะเจ็ดแปด
เออว่าหันเจ็ดแปดมันสัตว์ว่ะ
นี่เด้ข้างล่าง
เจ็ดแปด
ตาบ่ค่อยดีแม่บ่เห็นเออนั่นข้างล่างอีหยัง
ห้าสาม
ห้าสองบ่
ห้าสาม
ห้าสามนี่ค่ะ
ปูอะไรปู
ยายเจ้าของสวนเด้อค่ะ
ตาดีวอ
นี่นี่เลขห้านี่เลขสาม
อืมเห็นตองวดแล้วนะคะ เห็นตองวดแล้ว
เป็นตัวงวดเลขอย่างห้าสามบ่
ห้าสาม
เอ้าเห็นเลขเป็นเลขสามชัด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 
อ้าวไหนดูดิ
นี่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 ทาง
ไหนดูดิไหนดูดิ
หนึ่ งห้าสามได้เขียนเป็นหนึ่งห้าสาม
หนึ่งห้าสาม
เขาดอกตาใหญ่นี่บ่แจ้ง
หาไหนหาเล็บปั๊บเลย
เห็นเมื่อกี้
บางใดบ่ต้องจับเขา
ตาไป
ซื่อๆบ่ต้อง
บ่จับอีก
อุ้ยอีหลีว่าจับบ่ได้ได้
ผู้ใดเห็น
จี้ไหมดู
เขาเขียน
ถ้าถ้าบางจริงก็มีห้ามีเจ็ดมีสามเป็นสี่มีห้ามีเจ็ดมีสาม
ห้าเจ็ดสาม
อ๋อเห็นเป็นห้ากับเจ็ดกับสาม
ยืนยืนอยู่
แต่เจ็ดกับสามอยู่นี่ แต่ห้ามอยู่นี่
เออเออแม่น
ให้เราให้เรา
ห้าเจ็ดสาม
ห้าเจ็ดสามให้เราเอาสมุดจดไว้เลยครับ
สมมติอยู่ในกระเป๋า
สองสอง
แต่เลขห้าเลขห้ากับเลขสามมันชัดมากเลยทีนี้
เจ๊ก็เห็นอยู่
เห็นนานหรือยังครับนี่ต้นกล้วย
ยายเพิ่งเห็นเลย
เห็นช่วงมา
งวดที่หนึ่งหนึ่งนะยายเนาะ
หนึ่งหนึ่งนี่ยายซื้อ
งวดหนึ่งหนึ่งมาซื้อหนึ่งหนึ่ง
ซื้อ อยู่แต่ว่าพอได้มาเบิ่งเห็นต้นกล้วยเลขออกแล้วจะมาเห็นต้นกล้วย เป็น
มึกมึกอยู่ในกระเป๋า
เป็นแฝด
หนึ่ง
เออ
หนึ่งหนึ่งมันบ่
กระเป๋ากางเกงข้างหลัง
เป็นหนึ่งหนึ่งอ๋อ
ข้างนี้ข้าง
ไม่ได้สังเกตเบิ่งแต่ตอนแรก
แม่นเราบอกว่าหนึ่งหนึ่งประกันกับเดียวหนึ่งหนึ่ง
มันออกมาหมวดหนึ่งหนึ่งมันออกแล้ววิทย์แล้วยายมาสวนมาเกี่ยวหญ้ามาดึงหญ้ามองนี่จังมาเห็น
มาเห็น
เออ
ดังก็ดังกว่านี้เด้อพี่น้องเลยบัดทีนี้
มาเห็นเพิ่นเอาเอามาต้นกล้วยนี่จังได้มันหูออกแต่กี้มันเสมอกันทีนี้ต้นนี้มันขึ้นมันขึ้นสูงกว่านะแต่กี้เขาสิอยู่เสมอกันเลย
โอ้แต่ก่อนอยู่เสมอกันดิ
เสมอกัน
ต้นกล้วยแปลกนะคะ
รอบแรกนะ
ออกข้าง
รอบแรกเสมอกันเลย
เขาสิอยู่เสมอกันนี่นี่โตต้นนี้เขาขึ้นเร็วนี่นี่มื้อนี้เขาขึ้นสูงแห้ง
ตัวใหญ่โอ้
เขาเขาแข่งเลย
มันตกใส่ได้ยังน้อยเนาะเย็น
ฝนตกใส่มันเย็น
เย็นเป็นสุข
ยายยายว่าเห็นแต่งวดหนึ่งหนึ่งเนาะ
แม่
หมวดหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
แต่เลขออกวิทย์แล้วยายมาลกหญ้าจังมาเห็น เขาขึ้นเป็นคู่เป็นแฝดหนึ่งหนึ่ง
ต้นไม้แฝดอะเนาะอ๋อกล้วยแฝดกล้วยแฝด
แฝด
ไม่ใช่ปลีกล้วยต้นกล้วย
ต้นกล้วย
กล้วยอีหยังเนาะค่ะเนี่ย
กล้วยแยก
ต้นกล้วยแฝด
แยก
อันนี้ต้นกล้วยยังไง
แยกได้เนาะ
กล้วย
ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นนะเนี่ย
หอมเขียวหอมเขียว
ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นเลยกำลังเห็นเนี่ย
เจ็ดห้าสาม
อาจจะเห็นมีที่อื่นแต่ที่นี่ไม่เคยเห็น
เนาะ
แต่มาดูตรงนี้
แปลกจริงๆเลยไม่เคยเห็น
กับแปลกตอนแรกในยายแปลกมันมันอยู่ตรงกันเลยได้
บ่
อุ้ยว่ะตัวตัวนี้บ่ทันใหญ่ได้นี่มันสิใหญ่เสมอกัน
ว่า
โอ้ต้นกล้วยจังไดมันออกเป็นคูวะ
ไหนตัวเลขที่เขียนเมื่อกี้นี่
นี่นี่
เอาออกมาเบิ่งดูเจ็ดตัวนี้บ่ค่ะโอ้จับอันนี้ได้จับบ่มีมือถือบ่มีมือจับ
นี่เด้อค่ะตัวเลขตัวเลข
เห็นเป็นสามตัวอ๋อตัดให้พร้อมเนาะ
ได้สร้างพันใหม่นี่
ห้าเจ็ดสาม
สาม
สร้างพันใหม่ใช่ไหม
เจ็ดสามหาสามกับหนึ่งหา
สร้างพันใหม่ก็ไม่เคยเห็นแม่นเห็นเองบ่
ผู้โชคดีเห็นนะคะ
ที่มือเจ้าเราบ่
บ่เป็น
แม่นบ่
ผู้โชคดี
ตัวเลข
ไม่เห็นเลยเนาะเขาไม่เห็นเลย
ถ้าเราเข้านี่ก็สิเขาสิบ่มามามันก็ตึม
เออไป
นี่เด้อค่ะ
นี่ได้
ตัวเลข
มีสองคนแต่แค่นี้
ซองเด้อค่ะซอง
แต่ว่าเลขเจ็ดเลขแปดเห็นชัดเนาะ
แม่
เจ็ดแปดนี่สั่นวันเลขออกแล้วอีนางนี่ยางมาเบิ่งโอ้ยมันมา นี่ก็เจ็ดแปด
ส่วนจะมาเบิ่งแต่ตอนนั้นล่ะ
เจ็ดแปดอีก
แต่แต่มื้อนั้นเห็นอยู่เก้าหนึ่งเก้าเจ็ดกันว่าเก้าเจ็ดเก้าหนึ่งตัวเดียวกันมันได้มาก่อน
มือเลขออกเพิ่นบ่ได้มา
สองมือก่อน
อืม
มือเลขออกไปมา
โอ้มือเลขออกไปได้มา
แม่ก่อนนั้นมาอยู่เก้าหนึ่งเก้าเจ็ดพากันว่าเก้าเจ็ดเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดตัวเดียวกัน
อืม
นี่ค่ะงวดที่แล้ว
เนาะ
แม่
งวดที่แล้วเห็นนี่ค่ะเลขเจ็ดแปดนี่เด้อค่ะ
ตอนแรกก็ว่าสิเอา
เจ็ด งวดที่แล้วเด้อค่ะนี่งวดที่แล้ว
แต่ ลงเอา
ตัดที่แล้ว
แล้วว่าอ๋อตัด
เป็นสาม
เจ็ดสาม
สองตัว
ห้าสามเจ็ดสามห้าสาม
เดี๋ยวขอส่งใหม่อ่ะส่งอีกรอบหนึงเด้อ
ข้างล่างเลขสามเลขห้ามันชัด
สัตว์เลย
นี่หาหาหาสามนี่นี่หาอยู่นี่สามนี่จะหนึ่งมันสิอยู่นี่บ่ชัดแต่หากับสาม
เจ็ด แปดนี่มันอยู่นั่นไป
แต่นี่เลขเจ็ดมันสิอยู่นี่บ่ใครแต่หากับสามมันชัดแน่
เออเจ็ดนี่สัตว์แห้งเลยเนาะเออเลขออกวิทย์แล้วอีนางนี่เป็นยังมาโอ้ยดีเจ็ด
หากับสามชัดมาสั่นว่า
ซองเด้อค่ะซองเอาไปซองเบิ่งกันเด้อค่ะ เห็นตัวใดก็เตียวเด้อค่ะ ตาไผตามัน
มาเบิ่งตัวนี้เนี่ยใหญ่
แต่เอื่อยเพิ่นเห็นเลขตัวนี้กันเด้อค่ะ
กล่องไทยชัดมันบ่
นี่ไหม
ห้าเจ็ดสามเด้อค่ะ
เลขสี่ชัดคักเลยเนี่ย
ไหนอ่ะ
ใหญ่มากๆ
ใหญ่มาก
เออนี่เห็นบ่เลขสี่แม่ชัดชัดเลยนี่เห็นบ่เพชร
ต้องไปแล้วแต่ตาไปเห็น
ๆ เออใช่อุ้ย
สี่ยังคักแหลงใหญ่เลย
เลขยังครับ
ดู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 
อันนี้แล้วแต่ตาคุณมองเห็นเนาะ แต่ของคุณพี่เมื่อกี้เขาเขียนให้แล้ว อันนี้สี่ชัดมาก
เห็นไหมส่องดูในกล้องดูอุ้ยสี่สามด้วยนี่
มาเบิ่งแม่ยาย
ใหญ่
นี่นี่เราส่องกล้องตัวเอง
อุ้ย ชัดดีเลย
สามเลยนี่เนี่ย
ยายมาทางไหนคะยายนี่มาทางหลังหนูนี่
เนี่ยสงสัยตัวเนี่ย เป็นเก่าก็เป็นสี่เนี่ยแต่ว่าเลขสาม
นี่มองนี่
ดูดูมานี่
เก้าสามหรือสี่สาม
มานี่ตัวดูดู
อืมนี่
ดูในกล้องตัวเองนั่น
ชัดไหม
ดูในกล้องเรานั่น
ใช่สี่
สี่อะไรแล้วเนี่ยสี่สามไหมนี่
เนี่ย
เออ
สี่สามไหมเนาะยายเนาะ
สี่สามบ่
ยายเห็นบ่เนี่ย
โอ้ยเห็นตาใหญ่กันแนม
เดี๋ยวหนูสิเอานี่นี่ในโทรศัพท์นี่ซูมให้เบิ่งเห็นไหมยายนี่
ที่เห็นงวดก่อน
นี่เห็นบ่สี่
แม่น
แต่หนูสิเอาโทรศัพท์ออกเดี๋ยวหนูให้เบิ่งตาเป้าไปนี่
ห้าเจ็ดสาม
สี่ยังชัด
ห้าเจ็ด
อันหนูเอาโทรศัพท์ออกด้วยยายเด้อเนี่ย เห็นบ่ยาย
เนี่ยละมัน
สี่กับสามอยู่ติดกันเนาะ
ติดกัน
เด้อค่ะมาเอามาเอาเลขต้นกล้วยแปลกเด้อค่ะเนาะ
นี่เลยหาอยู่บางนี้
ได้แล้วเด้อค่ะต่องวด
เห็นด้วยกันบ่คะเลขสี่น่ะ
เห็นอยู่เลขสี่กันกันคันละกล่องซุ่มเลขสี่กับเลขสามอยู่ติดกัน
เนาะ
แต่ซุ่มอยู่บางนี้ก็อยู่กัน
แต่เลขสามก็เปลี่ยนเป็นสี่สาม
สี่สาม
เอาเนี่ยเป็นน้ำตา
คะแนนโบอันนี้
เขียนเพิ่มไหมเขียนเพิ่มไหมเขียนเพิ่มไหม
เผากับพาหมูเข้ามาแท้
เออตัวเองเห็นสมุดมาเขียนป้าทิพย์
เห็นไหม
ป้าทิพย์เขียนเพิ่มไหม
เป็นเลขสี่ก็เลขสามแต่มือ
อ่ะเขียนเพิ่ม
ชัดไหม
ให้พี่เขียนเพิ่มอุ้ยเปียก
ตรงนี้ค่ะอันนี้แอดมินีเห็นเด้อสี่กับสามชัดมากๆโอ้ตามเขียนไปดิ
เห็นเห็น
เนาะ
ก็มันใหญ่เร็วแต่ว่ามื้อนี้
สี่สามชัดเจน
แห่งดังวันนี้แห่งสิออกใหญ่กว่าเก่า
ต้นมะนาวว่า
คุณพี่มองเห็นเป็น
มือก้อนมันก็ใหญ่ไล่เลี่ยกันอยู่ได้เหล่ามื้อนี้คือจังมัน
ห้าเจ็ดสามนะของของพี่มองเห็นเนาะแล้วก็เจ็ดสามกับห้าสาม
ดูขึ้น
ผมในโทรศัพท์ใหญ่ที่เขาว่าอยู่กัน
หนึ่ง
สาม
ห้าห้าเจ็ดสาม
อืมครับ
สามห้าสามเห็นคือกันว่าไอ้
เห็นอยู่นั่น
สี่สามบ่เนาะชัดคักๆเลยเด้
เห็นเลขสี่มองนี่ชัด
แม่นแม่น
ตายังได้เป็นเห็นมองเห็นข่อยตาข่อยยังได้จะข่อยไปเลี้ยวเห็นอันอันนั้นว่ามันแปดเจ็ดสามนะคนไปเขียน
รูปบางเด้อว่ามีไผเขียนได้บ่นี่บ่มีนะ
มองมันมีเลขสี่น่ะ
อืม
สี่สาม
เดี๋ยวบ่เสือเด้อแอดมินสิรูปให้เบิ่งเด้อว่ามีไผเขียนบ่
ตาข่อยยัง
ขึ้นเอง
บ่มีผู้ใดเขียน
แห่งแห่งรูปเลขสี่แห่งชัด
แม่นบ่
นี่เด้อค่ะ นี่เด้อค่ะ
ชัดคักชัดแน่ท่านผู้ชม
เป็นเอง
ต้นกล้วยแฝดนะคะ
ต้นกล้วยแฝด
สิสูดหลายเนาะเดี๋ยวมันเขาสิหัก
สูนเขาหลายเดี๋ยวเขาสิ
ต้นกล้วยแฝดเด้อต้นกล้วยแฝดเลขต้นกล้วยแฝดเห็นตองวดเด้อค่ะตองวด
แปลกได้บ่เคยเห็นจังสี่ แต่รอบแรกจนใหญ่เอะใจว่าอุ๊ยว่าต้นกล้วยจังไดมันหุ่มมาแบ่งออก
เบิ่งไปแล้วมีตัวเลขหลายได้เนาะแต่ว่าซีนี่ชัดมักตัวนี้นี่มักแห้งเลยเพราะว่ามันชัดเจน
เครื่องในเครื่องนี้กินกินลูกหรือกินใบมันเครื่อง
กินลูกมันติเนาะกินใบก็ได้
อ่า
ใบแกงก็ได้อยู่
เป็นหยังสิแกงบ่ได้อยากกินน้ำแกงบ่อีแรงก็เลยอีสเวตอี
ตอนแรกเราก็แปลงเก้าสามสิบนะสาวเนาะเก้าสามสิบนะมาเบิ่งเห็นเก้าหนึ่งเก้าเจ็ด
อืม
กันว่าเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดตัวเดียวกัน
อืมบ่มีผู้ใดมาเอาซ้ำ
พอพี่ไปเอาหมูนี่ซื้อ
พอเลขออกมามาเบิ่งแล้วมันเห็น
เจ็ดแปดหนึ่งคือ
อืม
เสียดายเนาะ
ก็ซื้อดาวก็มีดวงว่ากันว่า
งวดเด็กงวดเด็กอย่าลืมเด้อเห็นแล้ว
สามเจ็ดห้าสาม
เจ็ดห้าสาม
เนาะมักบ่ค่ะเนี่ยมักบ่
มักหาอยู่เด้อเดี๋ยวนี้
บ่มักหาอยู่
หาตัวมาใส่หา
จ้ะสามตัวเห็นเป็นตัวใดก็ค่ะ
เจ็ดห้าสาม
เจ็ดห้าสามเห็นหาหนึ่งพ่อบ่
ตัวใหญ่
อ๋อประมาณหนึ่งกับเจ็ด
เออหนึ่งหาหนึ่งกับหาอยู่
ยาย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 
บ่สามข้างล่าง
นู่นยายอยู่นู่นยายอยู่กับควายใสอยู่นู่นยายก็
มันแมงวันนี้มันออกมาก็สิบ่เต็มเต็มเต็มกล้วยตรงนี้
ดีนั่นแหละค่ะ
ต้นกล้วยแฝด
ขอให้โชคดีจ้าจาก
ไปหัก
จากผู้เห็นเนาะ
ผู้นั้นกระซุนผู้นี้กระซุน
เห็นแต่บ้างบ่ได้ซื้อ
บ่พากันบ่ซื้อพากันเว้าอยู่
เสียดายเนาะ
พากันว่าบ่มีดวงอีหลีบ่มีดวงอีหลีทั้งบนทั้งล่างเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดตัวเดียวกัน
อืม
สี่สามห้าสามเจ็ด
ลกยาก็เลยมาเห็น
เออชัดชัดชัด
ยา
มันยาสวนเรื่องยาให้หน่วยห้วยเนาะเกี่ยยา
วันนั้นระวังวันที่สิบเจ็ดสิบหกวันที่
ชัดไหม
หาโมงก็สิมาวันนี้ตึ้มเลยวันนี้
แม่นคันออกแล้วนะคันออกคือตัวนี้นะ
คันออกตัวนี้มีดังได้ป่ะเนี่ย
มีคนก็สิย่างมาบัดนี้ส่วนสร้างสร้างสวนเจ้าสิขายอยู่ยัง
เออ
นี่นะคะ ต้นกล้วย ต้นกล้วยแปลกประหลาดออก มีอะไรนะ มีต้นออกข้างอีก
ต้นกล้วยมี
นี่มันมันออกยังไงอ่ะเป็นข้าง
มาเป็นคู่อย่างเงี้ยเพื่ออธิบายยังไงถูกที่จริงมันก็เป็นใบอะเนาะ
ใช่ มันไม่มีรากนะเนี่ยนะมัน